คลายปมสงสัยสไปร์ทควงเก๋ไก๋ทานข้าว เผยสถานะล่าสุดแบบชัดๆ เลิกกันไหม ก็ยังคงเป็นเรื่องคาใจในโลกโซเชียลครับกับความสัมพันธ์ของคู่รักวัยรุ่นยูทูบเบอร์ชื่อดัง อย่างเก๋ไก๋ สไลเดอร์ หรือณัฐทิชานามวงศ์กับหนุ่มสไปรท์ สไลเดอร์จากช่อง YouTube เก๋ไก๋ สไลเดอร์ และช่อง Spider เอส พี ดี หลังจากก่อนหน้านี้ครับแฟนคลับนั้นสงสัยในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ จึงได้เข้าไปสอบถามเก๋ไก๋แต่ก็ได้คำตอบว่าได้ลดสถานะมาเป็นเพื่อน แต่ยังทำงานอยู่ด้วยกันอยู่ ท่ามกลางความงงหนักขึ้นไปอีกว่า ใช่เรื่องจริงหรือแค่สร้างคอนเทนต์ ล่าสุดในอินสตาแกรมของเก๋ไก๋นะครับก็ได้โพสต์คลิปสตอรี่กับสไปรท์ สไลเดอร์ พร้อมกับข้อความครับว่า การแสดงทั้งนั้นยาย หวัดดีเพื่อนไบร์ท หวัดดีเพื่อนฟอส ด้านอินสตาแกรมของหนุ่มสไปรท์ สไลเดอร์ครับก็ได้โพสต์ ไอ จี Story พาสาวเก๋ไก๋ไปทานข้าวในร้านแห่งหนึ่ง พร้อมกับเขียนข้อความว่า พาเพื่อนมากินข้าว ในขณะที่เก๋ไก๋นะครับก็ได้รีคลิปวิดีโอใน ไอ จี Story ดังกล่าว พร้อมกับได้เขียนข้อความว่า เรียนในโรงเรียนได้เพื่อนดีๆแบบนี้มาเป็นแฟนเก่าค่ะ ฮ่าฮ่า ไอฮิปโปกลับไปอยู่น้ำไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าสถานะทั้งคู่ตอนนี้นะครับจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนเก่า เหมือนใน ไอ จี Story หรือเปล่า ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่นะครับออกมาชี้แจงแบบชัดๆอีกที ไม่ต้องให้คลุมเครือนะจ๊ะ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ